อยู่ที่ความพอใจ ความสุขที่เราต้องการนั้นไม่ใช่อยู่ที่ความใหญ่โตของชีวิต หรือตำแหน่งแห่งที่ที่เราอยู่ หรือคำสรรเสริญเยินยอ แต่อยู่ที่ความพอใจที่เรามีต่อชีวิตของเราเองต่างหาก แม้จะมีที่ดินนับพันไร่ เวลานอนก็เพียงหนึ่งตารางวา มีสมบัตินับล้าน ก็ทานอาหารเพียงสามมื้อ มีอาภรณ์เต็มห้อง ก็สวมใส่ทีละชุด หากเรามีความพอใจในสิ่งที่เรามี เราก็มีความสุขได้ แม้เศรษฐกิจตกต่ำ ค่าเงินบาทลดลง ดอลลาร์ขึ้นสูงเพียงใด เราก็ไม่ไปวิตก คิดเสียว่าเศรษฐกิจมีทั้งขึ้นและลง ปัญหาที่เกิดขึ้นมีไว้แก้ ไม่ใช่มีไว้กลุ้ม ให้ใช้ปัญญาแก้ไขปัญหา เมื่อคิดได้เช่นนี้ ใจของเราจะไม่หวั่นไหว มีความพอใจในสิ่งที่มี ทุกวันนี้ที่เราทุกข์ ก็เพราะเราไม่รู้จักพอ จึงต้องทุกข์อยู่เรื่อยไป หยุดแสวงหาสิ่งภายนอกกันเถิด แล้วเอาเวลาที่มีอยู่ในขณะนี้ มาแสวงหาความสุข ด้วยการทำใจหยุดใจนิ่งกันดีกว่า